ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูแรงดันน้ำในเครื่องกรองน้ำกันนะครับ ตอนนี้ เมื่อเราเปลี่ยน ใส่ท่อ เพิ่มแรงดันน้ำ แอร์แวร์ นะครับ ก็ดูเหมือนว่าแรงดันน้ำจะเพิ่มขึ้นนะครับ จนเครื่องกรองน้ำทำงาน นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก สามบาร์นะครับ เครื่องกรองน้ำก็ทำงานได้อยู่นะครับ แต่เข็มสั่นนะครับ ติ๊ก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 แต่เดิม เครื่องไม่ทำงานนะครับ แต่เดิมเครื่องจะอยู่ แรงดันน้ำจะอยู่ที่ศูนย์นะครับ อ่าก็เวลาใส่ ท่อควบคุม ท่อเพิ่มแรงดันน้ำตัวนี้นะครับ ก็เหมือนว่าเหมือนกับว่าแรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองดูอีกสัก พักหนึ่งนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ตลอดไหมนะครับ ถ้าผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ